สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ สูตรเม็ดเดียวมาแล้วนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน เป็นตาคือบ่เนาะจ้า โอ้ย แอดละชอบ 8 เฮ้ย งวดนี้อยู่ซื่อๆ ก็ชอบ 8 เนาะ เดี๋ยวไปถามเจ้าที่ให้นะคะ งวดก่อนเจ้าที่ก็ตายเหมือนกันล่ะค่ะ เอา วันนี้นะคะ ขอให้หมาน <laughs> ขอให้เฮง ขอให้ปังเด้อทุกคนเด้อ โชคดีเด้อค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อค่ะ จักสิมาแนวใดค่ะทุกคน ลองเบิ่ง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้จักรยานหลายๆ คันนะคะ ในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอค่ะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางเม็ดเดียวของเรานะคะ งวดก่อนนี่ มันชิงบัลลังก์กันนะคะ 28 นะคะ 286 นะคะ แอดก็เอาตัวกลางนะคะ ทีแรก รอบแรกก็เริ่มเอาตัวแรกเนาะ หลังๆ มาเริ่มเอาตัวกลางนะคะ ก็จะเป็น 8 นะคะ แถมมันชนกับวันพระด้วยนะคะ น้อยครั้งนะคะ แอดจะตัดสินใจเลือก 8 นะคะ เลขสวยๆ เลข 8558 เนี่ย น่าลุ้นมากเลยนะคะ น่าลุ้นทุกงวดเลยนะคะ แต่ยังไม่ออกนะคะ เลขรัฐบาลไทยด้วยเนาะ งวดก่อนนี่ก็ตาย 8 กันเป็นแถวเลยนะคะ โอ้ หลายๆ ท่านก็ปังนะคะ หลายๆ ท่านก็ ห่วย เลิศอยู่เด้ค่ะ มาดูงวดนี้กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดให้ดูสูตรดั้งเดิมก่อนนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ เป็นสูตรเก่าของแอดเนาะ เข้าดีดีๆ ค่ะ สูตรดั้งเดิม สูตรเม็ดเดียวค่ะทุกคนนะคะ จะอยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ แอดก็แยกอัดคลิปให้นะคะทุกคน FC จะได้เห็นนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในชุดสรุปอีกทีเด้อค่ะ เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จนะคะ แอดสรุปให้นะคะ ช่วงนี้ก็ขออภัยในความล่าช้านะคะ โอ้ <laughs> คิดหยังบ่ออกค่ะ สมองตื้อค่ะช่วงนี้ โอ้ คือบ่มีสูตรใหม่ออกคลอดออกมาให้ FC เบิ่งเลย สมองตื้อนะคะ ช่วงนี้สมองแอดตื้อตันค่ะทุกคน ขออภัยหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวทยอยทำแนวทางให้นะคะ ตั้งแต่ติดซีรีส์นี้ไปเลยเนาะ สมองนะคะ ทุกคน ดูเป็นแนวทางกันนะคะ นี่นะคะ แคปเลยจ้ะ งวดนี้นะคะ 45 นะคะ งวดนี้เลขเปลี่ยนทิศแล้วค่ะ สวยมากเลยนะคะ 45 นะคะ ทุกคน แอดว่ามันต้องเป็นเลขสูงนะคะ โอ้ อีหยังก็ได้ ขอให้มี 45 มา FC ว่า ลองดูนะคะ หลังจากเด้งมาสองงวดนะคะ งวดนี้ให้ 45 นะคะ เป็นตาคืออยู่บ่คะ งวดวันที่ 24 นะคะ กันยายน 2568 นะคะ ตัวนี้สำหรับสายรูดบนล่างนะคะ สายรูดบนล่างไปกลับค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย คิดหยังบ่ออกดอก แอดรูดเอาโลดว่าซั่น เอาก็จัดโลดแล้วค่ะ สิไปสูตรใดนะคะ งวดก่อนนี่ก็มี 2 กับ 8 นะคะ มี 2 กับ 8 กับ 6 แอดเลือกนะคะ แอดเลือก 2 เอ้ย แอดเลือก 8 นะคะ มือข่อยก็เลือกแม่นแม่นๆ เนาะ นี่นะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ตามนี้เลยเนาะ แล้วแต่สูตรสิพาไปค่ะทุกคน จับได้แบบไหนนะคะ ก็แบบนั้นนะคะ โอ้ 4 นี่ก็น่าลุ้นเด้อค่ะ 4 นะคะ 4 นี่ชนเจ้าแม่นะคะ 4 นี่ชนเจ้าแม่ มารอดูเม็ดเดียวกันนะคะ เม็ดเดียวจะเป็นตัวไหนนะคะ อ่ะ แคปเอาก่อนค่ะ ให้เบิ่งหลายๆ นาทีปานนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยว FC จะบอกว่าไม่เห็นสูตรเม็ดเดียว เอ้ย ไม่เห็นสูตรดั้งเดิมเลยแอด ว่าซั่นเนาะ อุ้ย สูตรนี้ FC หลายๆ ท่านตามเยอะอยู่นะคะ ตามบ่อยนะคะ ลองเบิ่งนะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ FC สูตรดั้งเดิมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะ วันนี้นะคะ ไลฟ์สดบ่แอดว่าซั่น ห้วย แอดก็อยากไลฟ์สดอยู่เด้อค่ะ แต่ค่ำมาแอดก็ขี้คร้าน ห้วย ไม่แน่เด้ อาจจะได้ไลฟ์สดเด้อค่ะ เอาสักเที่ยงๆ นี่บ่เฮ้ย โอ้ เที่ยงๆ ก็ได้ เที่ยงๆ แอดก็สินอน ห้วย ก็อยากไลฟ์สดโซกันอยู่เด้อค่ะ เอาค่ำๆ ดีกว่านะคะ ให้ทุกคนรวบรวมข้อมูลกันก่อนนะคะ เอาลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง เป็นตาคืออยู่บ่เนาะ 45 จ้ะ งวดนี้นางให้ 45 จ้ะ เอาแคปแล้วบ่จ้ะ อ้าว แคปแล้วไปสูตรเม็ดเดียวกันเลยนะคะ มาดูสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ สูตรเม็ดเดียวเราให้ตัวไหนนะคะ ให้ตัวไหนเนาะ เดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นแนวทางไหนนะคะ เจอกันแน่นอนนะคะ ในชุดสรุปค่ะทุกคนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ 7 นี่ก็สวยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 24 นะคะ กันยายน วันพุธที่ 24 กันยายน 2568 นะคะ นางให้ไปที่ 5 เม็ดเดียวนะคะ 5 เม็ดเดียว 458 ค่ะ 458 นะคะ เลขสวยสวย 458 ทุกคน แอดว่าหรือว่ามันจะมาเลขวันพระค่ะทุกคน ตัวเจาะนะคะ 52 เพิ่งมานะคะ มันออกไปแล้วนะคะ สิออกอีกบ่ แอดว่าบ่น่าแม่นเด้อค่ะ 50 51 52 นะคะ ตัด 2 ออกโลดนี่ 50 51 52 นะคะ เอา 58 ใส่ตรงนี้แทนนะคะนี่ <laughs> 51 50 51 52 นะคะ แอดเขียนสลับกันนะคะ เอาอ่านตามนี้เนาะ 51 50 52 53 54 นะคะ งบน้อยนะคะ 56 57 นะคะ 56 57 นะคะ ผู้ใดไป 56 57 นี่เสียววาบโลดจ้ะ สามตัวนะคะ 567 นะคะ 8567 ค่ะ ชุดสี่ตัวนะคะ มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวออก ว่าซั่น FC ว่า เอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนตามนี้เลยค่ะ เป็นตาคือบ่ค่ะ 5 สิมาอีกบ่ โอ้ย 58 59 50 ไปจังซั่นแหล้ว งาม สวยค่ะทุกคน มักอยู่เด้ 8 นี่ก็น่าลุ้นนะคะ 458 ทุกคนว่ามันจะมีไหมในนี้ งวดนี้ได้แบบนี้ค่ะ เลขคี่มาแรงนะคะ งวดนี้เลขคี่มาแรง 458 ค่ะ งวดนี้คี่สลับคู่นะคะ แต่ว่าคี่มาแรงค่ะ คี่มาแรง 52 นี่ตัดออกโลดนี่ เอา 58 ใส่แทนนะคะ แต่ว่าตามสูตรมันให้แบบนี้นะคะ แอดก็บ่กล้าตัดออกเลย ตัวไหนแอดไม่ค่อยชอบมันชอบจะมานะคะทุกคน โอ้ย แต่ว่า 4 นี่ก็แรงอยู่เด้ 4 นี่เป็นที่ 1 นะคะ 5 นี่เป็นตัวรองนะคะ 8 เป็นที่โหล่นะคะ 8 เป็นที่โหล่ของแอดนะคะ เด่นแอดเลือกนะคะ เลือก 5 ค่ะ ฟันเชาะแล้วนะคะ 5 ค่ะทุกคน ฟันโบ๊ะบะโจ๊ะจะแล้วนะคะ เลือก 5 นะคะ เดี๋ยวเจอกันกับชุดสรุปนะคะ ชุดสรุป FC ว่า โอ้ คือนานลงแท้แอดว่าซั่น ไม่ลงจนได้ค่าแต่เบิ่งซีรีส์ เลือกโลดจ้ะ เป็นตาคือบ่ 5 นะคะทุกคน 5 บ่ เดี๋ยวแอดเบิ่งก่อนเด้อ วันพุธมันคือ โอ้ มายากแท้น้อ 5 เนาะ เขาแอดแล้วคือมัก 8 แท้เว้ย 7 ก็สวยนะคะ 7 ก็ถือว่า โอ้ย มีแต่ตัวงามๆ 5 มานี่ ตัวใดก็สวยเนาะแอด เอ้า ไอ้สมุดไอ้นี่ของเราเป็นไหนนะคะทุกคนนะคะ ลองดูเด้อค่ะ ลองดู เป็นตาคือบ่ค่ะ 5 ตามตัวดีดี สูตรหวยจ้ะ 45 นะคะ มันให้ 45 5 บ่แม่นมันมาหน่อยบ่คะ โอ้ 5 มันคือมาหน่อยแท้ 7 8 9 0 นี่ 0 มาเยอะนะคะ 0 นี่ถือว่ามาเยอะนะคะ วันพุธนี่ เนี่ย 07 นี่ก็ออกบ่อยๆ โอ้ แต่ 5 เดินหลักร้อยบ่อยเด้ค่ะ 5 เดินหลักร้อย 5 เดินหลักร้อยบ่อยอยู่ค่ะ 7 นะคะ ที่นำโด่งเลยเป็น 7 นะคะทุกคน 7 นี่มาหลักร้อย นี่นะคะ 5 บ่ โอ้ 5 ก็หน่อยอยู่เนาะ นี่งวดล่าสุดนะคะ มันออก 05 มันจะออกตัวเก่าไหมคะ 05 นะคะ โอ้ น่าลุ้นอยู่เว้ย แต่ว่า 52 มีไหมนะคะ วันพุธนะคะ วันพุธ 52 บ่มี ตัดถิ่มโลดนะ เอา 58 ใส่แทน ว้าย ออก 52 ซะเลย นี่วันพุธนะคะ 52 ยังไม่มีนะคะ ตัดถิ่มโลด แอดว่าแอดเดาเอาด้วยค่ะ เอา 58 ใส่แทน 52 นะคะ บ่น่าออกตัวเก่าดอกเนาะ ถ้ามันออกกับตัวไผตัวมันแล้วค่ะ 56 สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ <coughs> เอานี่นะคะ สถิติแอดให้ดูหรือยัง นี่นะคะทุกคนนะคะ สถิตินะคะ สถิติให้ FC ดูนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า